ยังอยู่ที่ซอฟต์พาวเวอร์ว่าด้วยเรื่องราวของอาหารอีสานกันค่ะ พาไปที่การคัดเลือกเมนูพื้นถิ่นทางศรีสะเกษกันค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษพิจารณาคัดเลือกเมนูอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยกับรสชาติที่หายไปทั้ง 3 เมนู ที่ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ประชุมคณะกรรมการคัดเลือกเมนูอาหารถิ่นของจังหวัดศรีสะเกษ ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ตามที่ได้รับสมัครเมนูอาหารพื้นถิ่นเพื่อให้คณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกให้เหลือไม่เกินประเภทละ 3 เมนูด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยอาหารคาว อาหารหวานและอาหารว่าง ซึ่งเมนูที่ได้รับพิจารณาคัดเลือกเป็นผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทอาหารก็จะได้รับรางวัลเป็นเงินสด 3,000 บาทค่ะ พร้อมกับเกียรติบัตรจากการร่วมพิจารณาตามเกณฑ์ของคณะกรรมการคัดเลือกเมนูอาหารถิ่นของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ
ค่ะโดยประเภทอาหารคาวนะคะก็มีผู้ส่งเข้ารับคัดเลือกเนี่ยจำนวน 9 เมนูด้วยกันค่ะปรากฏว่าผ่านการพิจารณา 3 เมนูได้แก่แกงหยวกกล้วยใส่ไก่ค่ะอำเภอเมืองศรีสะเกษแกงบอลใส่ไข่มดแดงอำเภอกันทรารักษ์แล้วก็ป่นไก่บ้านใส่งาค่ะอำเภอภูสิงห์ประเภทอาหารหวานนะคะก็มีผู้ส่งเข้ารับคัดเลือกเช่นกันค่ะจำนวน 6 เมนูก็ผ่านการพิจารณา 3 เมนูค่ะได้แก่ขนมข้าวปาดข้าวโพดอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะลอดช่องกะทิใบเตยแล้วก็เครือตดหมูตดหมานะคะอำเภอกันทรารักษ์และข้าวพองตำกล้วยน้ำว้าสุกงอมค่ะอำเภอขุขันธ์ขณะที่ประเภทอาหารว่างค่ะก็มีผู้สนใจเนี่ยส่งเข้ารับคัดเลือกเช่นกันก็คือจำนวน 5 เมนูผ่านการพิจารณา 3 เมนูค่ะได้แก่ขนมเนียนขนมเสาอังอำเภอเมืองศรีสะเกษและอันซอมกระบองหรือว่าข้าวต้มด่างค่ะนายประหยัดถิลานะคะวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าผลการพิจารณาอาหารคาวอาหารหวานค่ะอาหารว่างทั้ง 3 เมนูนี้เปิดโอกาสให้ชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะได้ร่วมโหวตสุดยอดเมนูภายในวันที่ 9 สิงหาคมนี้ค่ะ
โอ้ย
ก็เป็นการประกวดอาหาร
รอ ใช่
เมนูต่างๆนั่นเองค่ะ
น่าสนใจทีเดียวค่ะ